ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชน แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนข้าราชการร่วมชาติทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันข้าราชการพลเรือน ดิฉันภูมิใจค่ะที่ได้มีอาชีพเป็นข้าราชการ ดิฉันรักอาชีพราชการ ดิฉันมีความภูมิใจในการที่ได้ทำงานรับใช้ราชการ รับใช้พี่น้องประชาชน ชีวิตของข้าราชการ เงินเดือน ลาภยศสรรเสริญ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นความสุขความภูมิใจของข้าราชการ เท่ากับผลงาน ผลแห่งการเสียสละทุ่มเทที่เราได้เห็นผลงานที่เราทำนั้น มันเกิดสุขกับพี่น้องประชาชน สายใยความผูกพันของดิฉันกับสามีพลเอกร่มเกล้าธุวธรรม ก็ต้องเรียนว่ามันเกิดจากการรับราชการ เป็นความภูมิใจที่ได้ร่วมมือกันทำงานให้กับราชการ จนถึงวันนี้ถึงเขาจะจากไป แต่มันเป็นเหมือนกับพันธะที่ดิฉันรู้ว่ามันคืออาชีพราชการที่เขาคงอยากให้ดิฉันสานต่อในสิ่งที่เขาไม่มีโอกาสจะทำได้ วันนี้เมื่อมีโอกาสที่จะมาพูดในวันข้าราชการพลเรือน จึงมีความรู้สึกต่างจากทุกครั้งที่ดิฉันออกมาพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ต้องเรียนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ออกมาต่อสู้ในเรื่องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับการเสียชีวิตของสามีนั้น ดิฉันมาในฐานะประชาชนคนหนึ่ง เป็นภรรยาทหาร ซึ่งได้รับความไม่เป็นธรรมจากการปฏิบัติของรัฐบาล ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการดำเนินคดี ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการดำเนินชีวิตเหมือนกับประชาชนทั่วๆไป แต่ดิฉันต้องออกมาบอกพี่น้อง ซึ่งเขาไม่เคยประสบปัญหาแบบที่พวกเราประสบอย่างเป็นรูปธรรม ดิฉันออกมาในฐานะประชาชน แต่ในอีกหมวกหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าดิฉันเองก็เป็นข้าราชการ เพราะฉะนั้นทุกครั้งดิฉันต้องไตร่ตรอง ดิฉันต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ดิฉันต้องทบทวนในสิ่งที่ทำว่ามันขัด มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกผิด หรือเราทำผิดต่ออาชีพราชการหรือไม่ แต่ต้องเรียนพี่น้องว่าตั้งแต่วันแรกที่ดิฉันออกมาคือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่สามเสนนะคะ หลังจากที่พรบนิรโทษกรรมผ่านรัฐสภาในคืนวันที่ในคืนวันนั้นตอนตีสี่ เช้าวันรุ่งขึ้นดิฉันรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทั้งในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง ในฐานะที่ตนเองเป็นประชาชน ซึ่งต้องมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพรรคฝ่ายรัฐบาลในครั้งนั้น และดิฉันก็รู้ดีว่าดิฉันจะต้องได้รับผลกระทบอะไรกลับมาบ้าง จากการที่หมวกอีกใบหนึ่งของดิฉันเป็นข้าราชการ แต่ดิฉันไม่เคยรู้สึกลังเลจนถึงวันนี้ดิฉันก็ไม่เคยรู้สึกผิด เพราะดิฉันตอบตัวเองได้เสมอว่า ดิฉันไม่ได้ทำผิดต่ออาชีพราชการ ถึงแม้ว่าแต่ละครั้งดิฉันไตร่ตรองก่อนที่จะพูดดิฉันต้องไตร่ตรองก่อนที่จะดำเนินการทำอะไรก็ตามด้วยสติ นั่นก็เพราะคำว่าข้าราชการซึ่งเป็นเป็นหมวกอีกใบของดิฉันนี่เองล่ะค่ะ แต่พี่น้องคะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าผลกระทบที่ได้รับมันมีมาก พี่น้องอาจจะยังบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบ ว่า ในอีก ซีกหนึ่งชีวิตของดิฉันดิฉันก็ได้รับผลกระทบจากการรับราชการ ไม่ว่าจะความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือแม้แต่มิตรเพื่อนร่วมงานซึ่งเคย เป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้อง ก็ห่างหายกันไปเขาไม่กล้าที่จะเดินเข้ามากับคนที่ได้ชื่อว่า อยู่ในฝ่ายที่แสดงความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล มันเป็นความบังเอิญว่าดิฉันทำงานอยู่กับฝ่ายการเมืองทำงานอยู่ทำเนียบรัฐบาลทำงานอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นมันเป็นอาชีพที่อยู่ใกล้ชิดกับนักการเมือง การให้คุณให้โทษก็เป็นเรื่องที่นักการเมือง ให้คุณให้โทษโดยตรงก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานของเรา ว่า เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นแต่ก็นั่นแหละค่ะพี่น้องในยามที่เราทุกข์ยามที่เรา ยากลำบากสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือมิตรแท้ ว่าใครเป็นมิตรแท้ของเรา แต่ว่า ไม่ว่าจะได้รับผลกระทบอย่างไรดิฉันขอบอกพี่น้องว่า มันไม่เคยทำให้ คุณค่าความเป็นคนของเรามันสูญเสียไป ดิฉันอาจจะสูญเสียโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการถึงแม้จะมีคุณสมบัติอย่างไรก็ตาม แต่ หลายคนถามดิฉันว่า ทำไมถึงยังทำงานอยู่ที่นั่น ทำไมถึงไม่ย้ายที่ทำงาน ดิฉันก็ยังยืนหยัดที่จะทำงานอยู่ตรงนั้นเพราะดิฉันคิดว่า ดิฉันต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้าประชาชนคนหนึ่งเป็นข้าราชการทำงานอยู่ใกล้ศูนย์อำนาจ ของประเทศนี้ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วนับประสาอะไรกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกลศูนย์อำนาจจะได้รับความเป็นธรรมได้อย่างไร ดิฉันจะพิสูจน์ให้เห็นดิฉันก็ยังยืนหยัดที่จะทำงานอยู่ตรงนั้น แล้วดิฉันก็จะแสดงให้เขาเห็นว่าต่อให้ดิฉันไม่ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานก้าวหน้าแต่อย่างใด มันก็ไม่ได้ทำให้ดิฉันจะเป็นจะตายแต่อย่างไร มันก็ไม่ได้ทำให้ดิฉันสูญเสียความเป็นคนแต่อย่างไร แต่ถ้าดิฉันไม่ออกมาต่อสู้นั่นต่างหากที่มันทำให้ดิฉันสูญเสียคุณค่าความเป็นคนแล้วก็สูญเสียคุณค่าการเป็นข้าราชการ ในที่สุดดิฉันจะแสดงให้เขาเห็นว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับดิฉันก็ตาม เขาเอาชีวิตสามีดิฉันไปได้ทั้งคน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้กับดิฉัน ก็ไม่มีอะไรที่จะเจ็บมากไปกว่านี้แล้ว อยากเรียนพี่น้องว่าดิฉันทำงานอยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรีมาตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปี ดิฉันได้ทำงานใกล้ชิดกับฝ่ายการเมือง ขอถือโอกาสที่จะเรียนในวันข้าราชการพลเรือนว่าเหตุใดเราต้องปฏิรูป ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้โทษนักการเมืองฝ่ายเดียว แต่ดิฉันคิดว่าข้าราชการเราเองก็มีส่วน พี่น้องทราบไหมว่าการเป็นนักการเมืองนั้น ไม่ว่าเขาจะเก่งหรือไม่เก่งอย่างไร ถ้าข้าราชการทำงานให้เขา เขาก็อยู่ได้ การเป็นนักการเมืองนั้น ขอให้มีคุณธรรม ขอให้เพียงแต่อย่าทำร้ายพี่น้องประชาชน เพียงแต่อยู่ในเส้นของมาตรฐานที่ข้าราชการรับได้ ข้าราชการทำงานให้ ก็สามารถจะค้ำจุนให้นักการเมืองนั้นอยู่ได้ ไม่ว่าเขาจะไม่มีความสามารถหรืออย่างไรก็ตาม นั่นคือความโยงใยของความเป็นข้าราชการ ซึ่งบ้านเมืองเรานั้นมีข้าราชการเป็นหลักมาตั้งแต่สมัยอดีตบุรพมหากษัตริย์ท่านทรงสร้างรากฐานนี้ไว้ให้ข้าราชการเป็นหลักของบ้านเมืองนี้ แต่ว่าข้าราชการบางคน ข้าราชการบางกลุ่มที่ให้ความร่วมมือกับนักการเมืองในการทำผิด นั่นเป็นโอกาสที่ทำให้นักการเมืองสามารถที่จะทำผิดได้ ถ้าข้าราชการไม่ให้ความร่วมมือ นักการเมืองทำผิดไม่ได้เท่านี้ กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างล้วนต้องผ่านมือข้าราชการ นั่นคือโอกาสในการที่จะทุจริต การเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งต่างๆ ถ้าข้าราชการเรากล้ายืนหยัดที่จะใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะได้มาซึ่งตำแหน่งเหล่านั้น เราก็ไม่ต้องเป็นใช้ระบบอุปถัมภ์ให้เป็นหนี้บุญคุณนักการเมือง การซื้อขายตำแหน่งซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างมหาศาลในยุคนี้ เป็นการทำลายระบบราชการซึ่งเสียหายรุนแรงเป็นโศกนาฏกรรมของประเทศไทยที่รุนแรงมากที่สุดตั้งแต่มีระบบราชการมา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดที่มีการซื้อขายตำแหน่งอย่างที่ไม่เคยมีเท่านี้มาก่อน เมื่อข้าราชการซื้อขายตำแหน่ง ลำพังเงินเดือนข้าราชการจะไปเพียงพออย่างไรคะ ที่จะไปหาเงินเหล่านั้นมาชดใช้คืน ข้าราชการเมื่อได้รับตำแหน่งนั้น ก็ต้องกลับมาทุจริตคอร์รัปชันเอาจากพี่น้องประชาชน เพื่อจะเอาเงินกลับไปคืนให้นักการเมือง มันก็เป็นวงจรอุบาทเช่นนี้ไปเรื่อยๆ แล้วนี่ก็เป็นที่มาที่เราจำเป็นจะต้องปฏิรูปการเมือง ปฏิรูประบบราชการ หัวใจสำคัญก็เพียงแต่ ระบบคุณธรรม ซึ่งมันมีอยู่แล้วในระบบราชการที่จะเปิดโอกาสให้ข้าราชการได้ใช้ความรู้ความสามารถ มีระบบที่จะ วัดเกณฑ์ความรู้ความสามารถที่เป็นรูปธรรม พิจารณาจากผลงาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องได้รับการพัฒนา แล้วก็จะนำไปสู่การ เลื่อนขั้นเลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้น มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก แต่ความจริงแล้ว ถ้าหากว่าบ้านเมืองเราไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน พวกเราคงจะมีความสุข พี่น้องเราคงจะเจริญก้าวหน้าเศรษฐกิจบ้านเมืองก็จะ พัฒนาไปก้าวไกลกว่านี้ ไม่รู้กี่เท่า มันเป็นปัญหาพื้นฐาน ซึ่งจริงๆแล้วข้าราชการต้องมีส่วนสำคัญในการรับผิดชอบ แต่ทุกวันนี้ ก่อนที่เราจะเดินไปถึงการปฏิรูประบบราชการ หรือการปฏิรูประบบ ต่างๆ ซึ่ง พวกเรามวลมหาประชาชนในที่นี้กำลังเรียกร้อง ดิฉันคิดว่าสิ่งแรก ข้าราชการต้องมีความสำนึกในปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก่อน เป็นที่น่าเสียใจว่ายังมีข้าราชการบางกลุ่มที่มองว่าการต่อสู้ของเราในขณะนี้มันเป็นการต่อสู้ของฝ่ายการเมือง มองว่าเป็นเรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องของข้าราชการ มองว่า ไม่สามารถจะเข้ามามีส่วนร่วมได้เพราะเป็นเรื่องการเมือง นี่เป็นโจทย์ข้อแรกที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจ ระหว่างเรื่องของการเมืองกับเรื่องของบ้านเมือง พี่น้องทุกคนที่มาต่อสู้ตรงนี้ มีคำตอบกับตัวเองแล้วว่าเราออกมาต่อสู้เพื่อบ้านเมือง เหตุที่ดิฉันไม่รู้สึกผิดในวันที่ดิฉันออกมาร่วมชุมนุมหรือขึ้นมา แสดงความคิดเห็นบนเวที เพราะดิฉันตอบตัวเองได้ว่าดิฉันไม่ได้มาเพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองใด ดิฉันไม่ได้มาเพื่อทำเพื่อผลประโยชน์ของพรรคการเมืองใด การ ผลการกระทำของพวกเราไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อพรรคการเมืองใด แต่มันเป็นเรื่องของปัญหาบ้านเมือง ถ้าดิฉันจะต้องผิด เพราะดิฉันออกมาบอกว่า อย่า ทำให้เกิดความรุนแรงสูญเสียต่อบ้านเมือง ดิฉันก็พร้อมที่จะเผชิญกับความผิดนั้น ถ้าดิฉันจะต้องถูกเอาผิด ด้วยการที่ขึ้นมายืนอยู่บนนี้ แล้วบอกว่า จะต้องยึดหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมในการปกครองบ้านเมือง ดิฉันก็พร้อมที่จะเผชิญกับความผิดนั้น พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ก็คงเหมือนกับดิฉันว่าเราไม่ได้มาเพราะการเมืองแต่เรามาด้วยความเป็นห่วงอนาคตของบ้านเมืองแล้วพี่น้องตรงนี้มีความสำนึกข้าราชการจำนวนมากต้องเรียนว่ามาร่วมกับพวกเราแล้วด้วยความสำนึกแต่ก็อย่างที่เรียนว่ายังมีข้าราชการอีกส่วนหนึ่งที่ยัง มองว่ามันคือเรื่องของการเมืองซึ่งตรงนี้ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะ เขาไม่ได้ติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือเป็นเพียงเพราะเขาปฏิเสธที่จะได้รับผล กระทบที่เขาอาจจะต้องเผชิญจากการตัดสินใจออกมาซึ่งนั่นก็คือความขลาดกลัวไม่กล้ายืนหยัดต่อสิ่งที่ถูกต้องนั่นเอง วันนี้คำว่าความเป็นกลางทางการเมืองของข้าราชการ จึงเป็นเหมือนกับโจทย์จึงเป็นเหมือนกับ ภูเขาที่บังเราไว้ทำให้ข้าราชการส่วนหนึ่งตีความว่าไม่สามารถที่จะออกมาได้เพราะความเป็นกลางทางการเมือง สำหรับดิฉัน พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าการที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ คือการวางตัวเป็นกลาง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายการเมืองใด เราจะถูกหาว่าไม่เป็นกลางถ้าหากว่า มีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกันระหว่างพรรคการเมืองหรือฝ่ายการเมืองสองฝ่าย แล้วเราออกมามีส่วนร่วม นั่นก็คือเราไม่เป็นกลางทางการเมือง แต่กรณีที่มันเกิดขึ้น นั่นคือกรณีที่หนึ่งซึ่ง ถูกห้ามไว้ว่าจะต้องไม่เข้าไปมีส่วนในการ ขัดแย้งทางการเมืองหรือผลประโยชน์ทางการเมือง แต่ถ้าเกิดมันเป็นกรณีที่สองล่ะคะพี่น้องถ้าผลประโยชน์ของนักการเมืองขัดแย้งกับผลประโยชน์ของประชาชน ข้าราชการจะยืนอยู่ข้างใคร ข้าราชการต้องเลือกยืนอยู่ข้างประชาชนที่ไม่ได้ทำอะไรผิด นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นได้ชัดเจน จากกรณีของความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ของชาวนาซึ่งต้องผูกคอตายไปแล้วสิบสามศพจากชาวนาซึ่งกำลังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้มีกิน จากพี่น้องเกษตรกรทั่วบ้านทั่วประเทศที่กำลังเผชิญกับปัญหาปากท้องในวันนี้ วันนี้ประชาชนเดือดร้อนข้าราชการ จะยืนอยู่ข้างใคร ข้าราชการ ตอบตัวเองได้หรือไม่ ว่าท่านจะไม่ยืนอยู่ข้างประชาชน ในขณะที่พี่น้องจำนวนมากออกมายืนต่อสู้เพื่อประชาชน ข้าราชการจะใจดำ ดูดายต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นชาวนาตายโดยไม่รู้สึกอะไรได้อย่างไร เห็นชาวนาไม่มีกิน โดยที่จะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรได้อย่างไร ท่านรับเงินเดือนจากพวกเขา เขาคือเจ้านายเรา เงินเดือนที่ข้าราชการกินแต่ละเดือน มันคือภาษีที่เราได้จากประชาชน จากพี่น้องประชาชน มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องรับใช้ประชาชน ไม่ใช่คงอยู่เพื่อเสถียรภาพของนักการเมือง ถ้าสิ่งที่ท่านทำอยู่ มันทำให้เกิดการค้ำจุนเสถียรภาพของฝ่ายการเมือง ซึ่งทำผิดต่อประชาชน ท่านต้องใช้วิจารณญาณอย่างถ่องแท้ว่านั่นคือการวางตัวด้วยความเป็นกลางทางการเมืองจริงหรือไม่ ซึ่งสำหรับดิฉันมีคำตอบกระจ่างชัดในตัวเองว่าดิฉันเลือกยืนอยู่ข้างประชาชน นั่นคือการวางตัวเป็นกลางของข้าราชการ อีกกรณีของการวางตัวเป็นกลาง เมื่อฝ่ายการเมืองแสดงพฤติกรรมที่ไม่เคารพหลักนิติรัฐ หลักนิติธรรม ไม่เคารพคำตัดสินของศาล ความเป็นกลางของข้าราชการคือต้องไม่ยืนอยู่ข้างคนทำผิด แม้ท่านยืนอยู่เฉยก็ได้ชื่อว่ายืนอยู่ข้างสนับสนุนคนทำผิด แต่หน้าที่ของข้าราชการจะต้องแสดงให้เห็นว่า ฝ่ายการเมืองทำผิด จะต้องปกป้องหลักการของรัฐ กติกาของบ้านเมืองเป็นสิ่งที่เราจะต้องรักษาเอาไว้ บ้านเมืองนี้เป็นที่ที่คนมารวมอยู่กันจำนวนมาก จะอยู่ได้ก็ด้วยข้าราชการเป็นกลไกและหลักกฎหมาย หลักนิติธรรม หลักนิติรัฐ เป็นหลักการที่ข้าราชการมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องไว้ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ฝ่ายการเมืองละเมิด หรือแสดงให้เห็นว่าไม่ยึดถือหลักนิติรัฐ หลักนิติธรรม คนเป็นข้าราชการก็มีหน้าที่ต้องออกมาปกป้องหลักนิติรัฐนิติธรรม ไม่ใช่ยืนอยู่ข้างสนับสนุนฝ่ายที่ทำผิด อาจารย์เสรีได้พูดไปเมื่อกี้นี้เปรียบ คำว่าพายเรือให้โจรนั่ง ซึ่งมันเป็นคำที่ชัดเจน ถ้าข้าราชการเราเปรียบเสมือนคนพายเรือรับจ้าง เราจะไม่ดูเลยเหรอว่าเรากำลังพายเรือให้ใคร เราจะไม่เห็นความผิดของคนที่นั่งอยู่ในเรือเราหรือ และเราจะมีส่วนช่วยให้คนที่นั่งอยู่ในเรือนั้นหนีขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยในขณะที่ทำร้ายพี่น้องประชาชน นั่นคือการนิ่งเฉยของข้าราชการ และ เป็นหน้าที่ที่ข้าราชการต้องทำต่อพี่น้องประชาชนหรืออย่างไร ท่านตอบตัวเองได้หรือไม่ สิ่งที่มันหนักหนามากกว่านั้นในวันนี้คือการสูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน ล่าสุดในวันนี้ดิฉันขอแสดงความเสียใจต่อคุณวสันต์กาดคปทซึ่งได้จากพวกเราไปอีกคนหนึ่ง ครั้งแล้วครั้งเล่า คนเป็นข้าราชการจะนิ่งดูดายต่อชีวิตที่สูญเสียไปได้อย่างไร พี่น้องประชาชนออกมาเสียสละทั้งแรงกายแรงใจเลือดเนื้อชีวิต แต่คนเป็นข้าราชการจะนั่งรับเงินเดือนแล้วก็นั่งดูดายต่อการสูญเสียอย่างนี้โดยไม่ทำอะไรได้อย่างไร ข้าราชการเรามีโอกาส ที่จะแสดงศักยภาพของข้าราชการในการที่จะนำความสงบเรียบร้อยมาสู่บ้านเมืองในวันนี้ เป็นโอกาสที่พวกเราจะแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าข้าราชการไม่ได้ทิ้งประชาชนในยามที่เกิดภาวะวิกฤตข้าราชการพร้อมที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนไม่ให้ต้องสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อและน้ำตา พี่น้องคะ น้ำตาของนักการเมืองไม่กี่หยดมันไม่อาจจะเทียบได้กับน้ำตาของผู้สูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนที่สูญเสียไปนับครั้งไม่ถ้วน จำนวนมากที่ต้องสังเวยไปใน เหตุการณ์ความขัดแย้งในครั้งนี้ ดิฉันจึงขอเรียกร้องวิงวอนข้าราชการ ให้ออกมาแสดงสำแดงพลังเพื่อที่จะยุติความรุนแรงความสูญเสียอันเกิดจากความรุนแรงและการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนวันนี้เป็นวันข้าราชการพลเรือนเป็นนิมิตหมายที่ข้าราชการเราจะได้ออกมาขอหวังว่าพวกเราจะได้มีโอกาสแสดงพลังแล้วก็รับใช้แผ่นดินดังที่บูรพมหากษัตริย์ได้ทรงวางรากฐานให้กับข้าราชการเราขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณคุณนิชา หิรัญบูรณะ ธุวธรรมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ